สบายดีป้าลุง พบกับช่องของน้องมิตรป้าลุง สบายดีเอฟซีเบิดจุผู้จุคน มื้อนี้สิพากันมาปั้นเช้าอีกแล้วป้าลุง อยู่ท่งนา ลุยดำนาอีกแล้วมื้อนี้ หากะได้ไฮ่หนึ่ง
ก็เดี๋ยวว่าสิกินอยู่ข้าง
สบายดีพี่น้อง
เออ น้องคิดปั้นข้าวจี่ทางน่ะ
ก็เดี๋ยวว่าสินั่งกินอยู่ข้างโฮม
บ่ เจ้าสิกินบ่ เด้เอาไปทางน่ะ ให้น้องคิดกินอยู่ข้างโฮม <laughs> อื้อหือ แกงเห็ดป้าลุง
กินข้าวตากแดดนะ ข้างโฮม
ปลา
นี่หมากนัดหวานอันนี้
หมากนัดหวาน แล้วก็แกงเห็ด นึ่งเห็ด มันนำอีกป้าลุง
เมนูเห็ดอีกแล้วพี่น้อง เห็ดออก
แม่น มาเด้อป้าลุงเด้อ มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อตาแล้วก็พ่อพันธุ์เด้อ ลุงป้าน้าอาเบิดจุผู้จุคน
หมดจอมากินนำครอบครัวแม่ตาเด้อ
แม่น
สวนมันเลย
กินข้าวแล้วก็สิพากันหลกกล้าป้าลุงบัดนี้ เพราะว่ากล้าเบิดเลย ดำได้ไฮ่หนึ่ง ไฮ่ใหญ่เติบ เอาลงมือเลยป้าลุงบัดนี้ ปาโต ข้างสวนมันเลย ทางหลังแม่นสวนมันป้าลุง
กินนำกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ตื่นเช้ามาแต่เช้า
เด้อ ทางหลังแม่นสวนมันเฮา
พี่ป้าน้าอา
เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวเด้อ
แม่ตาก็วิ่งเลยไปหาเห็ด
แม่ไปหาเห็ดแต่เช้าป้าลุง อื้อหือ แซ่บบ่น้องคิด แซ่บบ่
แซ่บ
ข้าวจี่เจ้าน่ะแซ่บบ่
แซ่บ
<laughs> ก็เรียกว่าบ่แซ่บ
หาเห็ดกะย่านบ่ทันเขาเจ้า เฮาขี่รถไปจอดไว้อยู่ป่าเห็ดเลย
เดี๋ยวขี่รถเลาะเก็บเห็ดเลย
เฮาบ่เห็นแล้ว
มาแกงเห็ดที่เบื่อ ย่างมาสะเสียดอกเอา
มันอยู่ในป่าน้ำไหมล่ะ
โอ้ย อย่าว่าพอเอาไปปัว
เอามากลับมา
เก็บเห็ด
มันอยู่ในป่าน้ำสิ
นั่งแจบบ่ได้ปะเลย น้ำสิปัก กินข้าวเอาเนื้อหัวหมอนกันไปนั่นไปเลย
น้องอ้อนเลยอยากติดต่อกันหาฮ้านเวทีหมอลำ ติดต่อเอา อ้อย น้องอ้อยอะ
ลำยัง ลำตังหวายบ่
ไปลำ มันใจแมว โอ้ย มาเอาลูก ลูกลำบ่ได้
เฮ็ดนี่มันเป็น เอาเป็นโลเฮ็ด เฮ็ด
เฮ็ดได้เขา
ปั้นข้าวเช้าเติมพลังไป
มาเลยอย่าปั้น
รู้แต่ละ
เอาแห้งสู่ต่อ เมื่อวานเนี่ยผักเบิดมื้อเมื่อวาน
ยามมันซื้อ
มากินได้ผักไปไหม
ผักแห้ง
ผักเอาแห้ง
กินแล้วขยะเขาสวย
ตอนนี้ก็ช่วยแล้วกัน
เพิ่มอุ่นด้วย เอาเป็นยังไงอ่ะ ข้าวสวยอ่ะ มันจางจางเลย
จางๆ ว่ะ หมดจางเหรอ
เขาอันนี้ก็จ้างคือกัน
เดี๋ยวจะซื้อ
ของบ่ได้มาใส่มักพริกบ่ได้แป้งนัวเนาะ
มันจะค่อยกินทีตอน กินกระดิ
อยากกินข้าวแซ่บบ่ข้าวหวานบ่
เอาสิจะบอกว่ามาค่ะ
จะบอกไปที่
เอาจุด
ยำไว้แล้วเอามาไว้ข้างนี่อมไว้ข้างนี่ แล้วหวาน ข้าวเนี่ย ยำมาไว้ข้างนี่
หมูก็กินเบิดแล้ว
ยำแล้วก็ กินลงไปมันก็หวาน
ผู้โตแฟนมาเจ้าเนี่ยพ่อใหญ่ ใหญ่ฮักมาใส่ลอยให้ มันก็มากินขางนี่ได้ แถวนี้เพิ่นฮักเด้ เพิ่นก็มากินข้างหนึ่ง
แกะออกฮะ
มันก็สลัดนะ
กินอันเขียบวนใน นี่แหละบวนแม่มันเลือดออกมา อยากมา
ได้มาสมโอลองแค่ครั้งเดียว
เสียงรถไถก็จะตืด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 อยู่ตรงนั้น
ถูกเลยจ้าเรื่อง
เขาเจ้าก็เมาเพราะเขาเจ้า
หนาว
มา
เร่งดำหน้าก็
หืม บ่แม่นเล่นกับนาว
เรื่องไทยนะ
เล่นรถไถ
แบบแล้วเขาจม
ข้าวหนึ่ง
เขาจมก็ลงน้ำน้อง
ป้าแถวนี้ ป้าแถวนี้แป้นเบิดคำ เบิกออกไปเลย
ข้อหนึ่งล่าเลยเด้อพี่น้องตา
มาห้าของเราเราเพิ่งงับเหมือนนี้
ลงน้ำน้อง
แม่นได้บ่ทันน้ำปรุง
แล้วก็จะถึงที่จะเกาะลงไปหากัน
เสือก็
อย่ากะรถปิ้นเลย เอาไปกลัวกลัว
เสือก็ลอยนะ
ลงไปเลย
ท่านมาท่านก็ไปดูน้องตัวน้องได้ดำกลางจ้ะ
แต่ที่อยู่จะก็
คนลาวเพียบ
ฝนกับขาช่วงแห้งปรุง
เขาเรียนนวดไม่ว่ามันก็
มาน้องติดออกเงินกันคนละ20 บาทซื้อขี้เกียจเห็ดบังไฟขอผ่าขอฝน
ฮะ คอยชื่อก็ได้นะ ออกกันคนละ20 บาท 40 บาท
บอกแล้วออกกันไปทุกคน
มันจะออกก่อนจ้ะ
อยากได้ผลกันก็ต้องออก
ใครก็อยากได้เบิดหั้นแหล้ว
ข่อยบ่ออกข่อยก็ได้คือกันนั่นแหละ
สัตว์เขาจับดึงไปปันสายยาง
คันว่าอยู่ในเฮือนนะฮะสิออกก่อน
ออกไปซื้อให้ ออกเงิน
ออกไปหันแล้วเหรอ
สัตว์เขาออกเดียวเขาจับปันสายยางนะคน
แต่ว่าจับได้ จับมันแหลมจะตรงง่ายแหละ เต็มตรง มันร้องกับ ได้
ลาละพี่น้องอิ่มแล้ว
มันบ่จ้าอิ่มไว
เบิด มีเจ้า เครื่องนอนก้อนหนึ่ง
เมื่อกะจีร้ายเติบ
ตาไปเมืองเมื่อวาน ซื้อข้าวจี่มาใส่ไว้ ข้าวจี่กับนมมาไว้ให้เด็กคนกินตอนเช้า
ซื้อข้าวจี่มาไว้กินตอนเช้าก่อนลุงพาแม่ลงมา
เนี่ยหวานเหรอ
เอาลองกินบ่
เรากินบ่ได้
นาว
มันเลยสุกไป
<laughs> แล้วมันหวานน่ะบ่ได้สมปานใด
เรากินบักนาวเลย
บ่ได้สมปานใดเลย
แต่แล้วแกนะ
กินตัวสีเหลือง
เอาเมื่อไว้ใส่ตั้มคุง
บ่แม่นแล้วอมน้ำตาลในขวด
บ่ได้สมปานใดเลยแค่น่ะสมอยู่หั่นบ่ได้สมปานใด
ๆเขาสั่งกับผมโอ้บ่จัก
บักส้มโอกระส้ม
พี่หนาน้องคิดจำสิมาเก็บหมากแต้นั่น
บักแต้จิต้นบักแต้จริงเนี่ย
เป็นหมากบ่
ยังแหละ
บ่เคยกิน เคยเห็นแต่ต้น
มันบอกว่าปีหน้าสิเป็น
หวานไง
คือหมักแต้อ่อน
เอาในมันไปมุกที่ได้มาคาม
อมอยู่เบิดมือ
ไม่เขาก็บ่เฮ็ดจังไดว่าเขาก็ต้มเอาให้มันอ่อน
ถ้ากระแตนนี่บ่จักให้ชวนมาหนาตัวน่ะโอโตนหรือเป็นไข่เลย
เข้าใจบ่
เจ๊กดิ
เออเด้
เขาจะคู่นะถือว่าโคมมาเยี่ยงมึง เดี๋ยวขึ้นไปสิลงเอาลงมาใหาย
น้องคิดนะออกซะอิ่มเลย
ยังอ่ะเห็น
มันสมเกินก็เลยปรุงให้มันแฉะ หมาซี่แม่
กินข้าวเช้าแก้มป่ามันพี่น้องเอ้ยกินแล้วก็กลนมันเออบ่แม่นลกกะ
กินแล้วกดมัน
ลูกแปดลูกแปดแล้วผู้ ในป่ามันอยู่แก้มผาย ไอ้เจ้าของซ่อง
แต่น้องคิดบ่อิ่มปั้นข้าวจี่ก่อนไปลูกนะ
เออกินข้าวจี่ไปนำพุ่นน่ะ
บาต้า
ฮะ
คนมากพอดีซ้ำเนี่ย บ่ต้องรอกราบ กินเบิด
มันอันนี้กินบ่ได้เด้
เมาบ่
อ้าว กินแทนเหล้าไปแล้ว จะมาเสียเงิน มาเหล้าเมากินแบบ
อย่ากินเด้อพี่น้องเอ้ย หมากส้มโอนี่ เดี๋ยวเมื่อไว้ใส่ตำบักหุ่ง
ฟังซื่อๆ แม่น
กินข้าวแล้วก็พากันลุยงานต่อป้าลุงเอ้ย บัดนี้ มามื้อนี้น้องมิตรก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละป้าลุง คลิปหน้าพบกันใหม่ป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
และไทย
และเป็นกำลังใจให้เด้อป้าลุง สบายดี
สบายดี